กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม Royal Casino หรือเกมหารายได้เสริมคือเกมเนี้ยเราสามารถเอาชิปในเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ Wallet ได้นะครับหรือใครจะเอาชิปมาแลกเป็นบัตรทรูตรงหน้าแลกรางวัลนี้ได้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับผมราคาของชิปเนี่ย 1M เท่ากับ100 บาทตอนนี้ผมมี 113M ก็เท่ากับ 11,300 บาทเลยครับ สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมก็กดลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปผมได้เลยครับผมจะมีชิปโบนัสอยู่ 100,000 ชิปสามารถรับได้ตรงกล่องจดหมายนี้เลยครับพอโหลดเสร็จเนี่ยก็ไปที่มุมบนด้านขวามือแล้วก็กดเข้าไปพอกดเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นหน้าโค้ดโปรโมทให้ทุกคนกรอกโค้ดตามนี้เลยครับ PMC 9433690 แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายจะได้รับ 100,000 ชิปฟรีๆไปเลยจากผมหรือเท่ากับ10 บาท และทุกคนก็อย่าลืมยืนยันเบอร์โทรตรงรูปโปรไฟล์ด้านซ้ายมือบนด้วยนะครับถ้าทุกคนไม่ยืนยันเบอร์โทรตรงรูปโปรไฟล์จะไม่สามารถถอนเงินเข้า wallet หรือธนาคารได้โอเคถ้าทุกคนดาวน์โหลดเกมกรอกโค้ด PMC แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรตรงรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับผมผมมีคลิปสอนการเล่นเกมมากมายให้ได้ชิปเยอะๆไปแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ wallet
ส่วนวิธีขายชิปเดี๋ยวผมจะสอนไว้ท้ายคลิปนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็กลับมาเล่นเกมยิงปลาอีกแล้วในแอป Royal Casino หรือแอปหารายได้เสริม มาดูกันว่าวันนี้เราจะ แตกเท่าไหร่วันนี้เรามีทุนอยู่ 5M ก็หรือว่า5ล้านชิปก็ ไม่ได้เยอะมากและก็ไม่ได้น้อยก็กลางๆแหละมาดูกันว่ามันจะแตกเท่าไหร่นะ ต่อนะครับผมตอนนี้เจ้าสมุทรก็มาแล้วหลักๆผมก็คือจะยิงเจ้าสมุทรนะครับ แต่ขอต้อปลาตัวไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวขอปลาเป็น 1K แล้วก็ยิงโล่มันให้แตกให้หมดก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆครับผม ยิงให้โล่มันแตกให้หมดก็ค่อยปรับ K แล้วค่อยต่อห่างไปเรื่อยๆครับสูตรผมก็เคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วสูตรยิงเจ้าสมุทรของผมอะ <coughs> แต่ถ้ามีมังกรมาก็สามารถต้อมังกรได้นะค่อยยิงมังกรครับไม่ต้องกดรัวเพราะว่ามันจะเสียชีวิตเยอะ ส่วนปลาอีกตัวที่ผมอยากยิงก็คือ ไอ้เจ้าปลาระเบิดปลาบานูนครับผม ไอ้ปลาเนี่ย มันแตกแล้วมันได้ชีวิตเยอะครับ ส่วนมากถ้าผมจะยิงเจ้าสมุทรผมจะมายิงห้องเดี่ยวนะเพราะว่าถ้าไปยิงรวมกับคนอื่นน่ะ มีโอกาสโดนลาดเยอะนะครับ อุ้ยสวย ได้ครับผม ต้องแตกแล้วถ้าได้ไอเนี่ยมา โหได้2 ล้านแล้วว่ะโอ้โห13 ล้านไอ้เหี้ยไม่เลิกครับเลิกได้เลยเอาจริงอะ แต่วันนี้ผมตั้งใจมาทำคลิปครับก็เลย เล่นต่อครับผม ตอนนี้ก็ได้มา 17M เอาจริงๆถ้าเล่นธรรมดาไม่ได้อัดคลิปอะผมเลิกไปละ มันแตกตัวเดียวเลิกเลยถ้าเป็นทุกคนเล่นแล้วได้มากำไรมา 17M เงี้ยผมแนะนำให้เลิกครับ ถ้าเจ้าสมุดตัวนี้ไปแตกผมก็จะเลิกนะครับ ให้ได้สักประมาณ กำไร15M ไปเหลือสัก 15M ถ้ามันไม่แตกก็ เลิกเลยครับผม มาดูกันว่ามันจะแตกหรือเปล่าตอนนี้เหลืออยู่ 23 วินาที ไอ้ปลาปลาบานูนมาอีกแล้วอ่ะ ดูจากทรงมันไม่น่าจะแตกนะเพราะเมื่อกี้มันแตกไปแล้วไง มันแตกมันก็เวอร์แล้ว แต่โอกาสแตกมันก็มีอยู่นะครับ ล็อกเป้าเลยครับเพราะเวลามันจะหมดแล้ว โอเคสรุปแล้วเจ้าสมุดมันไม่แตกนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเลิกเลยนะครับเหลืออยู่ 14M ก็ 1,400 บาทเดี๋ยวผมจะเอาชิปไปขาย ถอนเงินเข้าธนาคารหรือ wallet เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ส่วนวิธีขายชิปก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่าส่งชิปพอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอหน้าแอดมินที่รับซื้อขายชิปแอดมินที่ผมแนะนำให้ทุกคนขายก็คือแอดมินตอง9หรือว่าถ้าใครอยากถอนเงินเข้า wallet ก็ให้ไปขายกับแอดมินตอง5วิธีขายก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงรูปไลน์ และให้ทุกคนอ่านรายละเอียดที่เขาเขียนบอกและก็บอกเขาไปว่าเราจะขายชิปพอเขาตอบแล้วก็กลับมาที่หน้าเกมเหมือนเดิมเพื่อทำการส่งชิปไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงที่กล่องของขวัญเพื่อจะส่งชิปไปให้เขาแล้วก็ให้ทุกคนใส่จำนวนชิปที่ต้องการจะขาย พอส่งเสร็จก็ให้ทุกคนไปที่บันทึกการส่งเพื่อจะแคปหลักฐานยืนยันส่งไปให้เขา พอกดเข้ามาก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอหน้านี้แล้วก็ส่งไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนรอประมาณ 3-5 นาทีเขาก็จะโอนตังมาให้เราโอเคหลังจากนั้นเขาก็โอนมาในจำนวน 1,500 บาทคือเราขายไป 15M 1M เท่ากับ100 บาท 15M ก็ 1,500 บาท เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะมีตังค์ใช้แบบฟรีๆสามารถหารายได้เสริมช่วงโควิด สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมก็กดลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปผมได้เลยครับผมจะมีชิปโบนัสอยู่ 100,000 ชิปสามารถรับได้ตรงกล่องจดหมายนี้เลยครับ